โอเค คุณวีมีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
ผมต้องการใช้บริการลอบสังหาร
รู้ใช่ไหมครับว่าราคาขั้นต่ำสูง
เท่าไหร่ผมก็จ่าย
ทำไมไม่ลองบอกผมมาก่อนล่ะครับว่าใคร
วินเซนต์ วินเซนโซ หัวหน้ามาเฟียอิตาลีในไทย
โว้วคุณวีนี่คุณเล่นตัวบอสเลยนะเนี่ย
แล้วทำไมคุณไม่สบายใจหรือเปล่า
พวกผมมืออาชีพไม่เคยกังวล ถ้าจ่ายมากพอ
เท่าไหร่พอเริ่มงาน
ห้าแสนผมต้องรับสายนี้ ดา
บอสครับจะมีคนมาติดต่อใช้บริการลอบสังหารนะครับ
แล้วมันติดปัญหาเหรอ
เอาตรงมันก็ไม่มีหรอกครับ แต่ว่าเหมือนเขาจะเล่นตัวใหญ่ ผมก็เลยโทรมาถามก่อนเผื่อว่าองค์กรเราอาจจะมีปัญหาคนที่เขาจะให้เก็บเป็นมาเฟียไทยครับ
ว่ามา
ชื่อเสี่ยวีวัฒนา
เดี๋ยวนะ คนที่จ้างนี่ชื่อวินเซนโซใช่ไหม
ฮะ อะไรนะ
บอสรู้ได้ไงครับ มีปัญหาเหรอ
นี่อย่าบอกนะว่าอีวินเซนต์มันจ้างฆ่าผมอะ
เออผมเกรงว่าจะเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวนะ เสี่ยวีมันจ้างจัดการผมด้วยเหรอ ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้แล้วคุณจะจัดการยังไง
เดี๋ยวนะคุณวีนี่พวกคุณไปทะเลาะกันอะไรมา
เพราะมันไปเปิดร้านอาหารไทยในอิตาลี
แล้วปัญหาคือ
เมนูผัดกะเพราใส่ถั่วงอก
ทางนี้เขาบอกว่าเซวีไปเปิดโรงงานผลิตพิซซ่าครับ แต่ว่าปัญหาคือมันมีเมนูพิซซ่าหน้าสับปะรด
Mamma mia, pineapple piece of shit.
เจ้ายังไงดีครับบอส
ใครจ่ายมากกว่าเริ่มงานก่อน
หกแสนเก้าแสน
เจ็ดแสน ล้านสอง
ล้านห้า
สองล้าน
ห้าล้าน
เอางี้โอนก่อนเริ่มก่อน
โอนแล้ว
โอนแล้ว
งานผมเรียบร้อยแล้วครับบอส
กูคิดว่ามันน่าจะโอนพร้อมกันว่ะ